ใหญ่โตของมัน Blue Yeti เนี่ยเป็นใหญ่มากเลยอะ ยายหนูเข้าใจว่ามันเป็นตัวเล็กๆแบบนี้อย่างที่ยายหนูเคยสั่งมาใช้ แต่มันไม่ใช่เพื่อนๆจ๋า ไซส์มันขนาดมันใหญ่มากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนู เอ เค นะคะ วันนี้ยายหนูมาที่ Best Buy นะ มาร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ พวกเอ่ออิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะ ก็ ตื่นตาตื่นใจมากๆเลย เพราะว่ามันลดราคาแล้วก็มันเป็นวันสุดท้ายของเอ่อการเอ่อลดราคาให้ในวัน holiday นะ Memorial Day นะ ซึ่งยายหนูคิดว่าเราคงจะได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ยายหนูตื่นเต้นมากนั่นก็คือไมโครโฟนจ้าเพื่อนๆ ซึ่งเราไม่ต้องไปตามหาลองผิดลองถูกในเอ่อ Amazon ในเว็บไซต์เนาะสั่งมาแล้วส่งคืน แต่โอ้โหสิ่งที่ยายหนูทำให้ยายหนูแปลกประหลาดใจมากเลยก็คือ ความอลังการความใหญ่โตของมัน Blue Yeti เนี่ยเป็นใหญ่มากเลยอะ ยายหนูเข้าใจว่ามันเป็นตัวเล็กๆแบบนี้อย่างที่ยายหนูเคยสั่งมาใช้ แต่มันไม่ใช่เพื่อนๆจ๋า ไซส์มันขนาดมันใหญ่มากเลย แล้วราคามันแค่ร้อยสามสิบเก้า นะยายหนูคงจะต้องเสียเงินเอ่อ ประมาณสองพันเหรียญแล้วล่ะงานนี้นะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ก็ปาเข้าไป พันกว่าเหรียญแล้วนะ ยายหนูจะซื้อ all in one นะคอมพิวเตอร์ เนี่ยเป็นของแซมซุง ตัวนี้มันเหมาะสำหรับเราเลยเนี่ย การใช้งานของเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะยายหนูสนใจตัวนี้มากกว่านะ ราคาของมันอยู่ที่เอ่อ ร้อยสามสิบเหรียญ กำลังให้พนักงานเช็คว่ามีอยู่ในสต็อกไหม
Uh, no store really has them. They have to order them too.
ผิดหวังนะเพื่อนๆ ของเขามีแต่ว่า แต่ตัวโชว์นะ ไม่มีของใน store ในสต็อกไม่มีอยู่ ก็ทุกอย่างเลยชอบไมโครโฟนก็ไม่มีชอบเอ่อ speaker ก็ไม่มี เออแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็ไม่มีสรุปแล้วมึงเอามาตั้งทำไม เสียอารมณ์จริงๆเลยนะหงุดหงิด ตั้งใจจะมาซื้อเนี่ย มีเงินก็ซื้อไม่ได้เห็นไหมเพื่อนๆ <laughs> กลับบ้านนะ ไปตั้งหลักใหม่ <laughs> เป็นเอ่อ holiday long weekend ถนนก็เลยโล่งหน่อยนะ ปกติก็ ถนนตรงนี้ก็จะคนเยอะ นะ เพราะเป็นถนนสายหลักของ อาทางแหล่งช้อปปิ้ง ไม่ใช่ใจกลางเมืองนะเพื่อนๆ อันนี้ยังไม่ใช่ใจกลางเมืองเบลลิงแฮม แต่มันอยู่ทางแถบริมริม แต่ก็ถือว่า เป็นถนนที่ ธุรกิจนะธุรกิจเยอะแถบนี้ ปกติก็จะรถเยอะมาก ถ้าเป็นช่วงเช้ากับช่วงเลิกงานเนี่ย จะรถติดเยอะเลยแหละ แล้วก็วันเสาร์ช่วงเช้าก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าคนมาช้อปปิ้ง แต่วันนี้มันจะเป็น เหมือนกับว่ามันเป็น holiday long weekend ด้วยคือหยุดสามวัน กลับบ้านค่ะ ไม่มีของอะไรให้ซื้อ เงียบมากๆเลยวันนี้ ถึงบ้านก็นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ลุงชักเขา เอ่ออบเนื้อให้กิน ก็อร่อยดี เนื้อมันพอดีมัน on sale แล้วก็เลยมานั่งเล่นหลังบ้านมาทดลองดูว่าอันเนี้ยเป็น การพูดโดยที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะ เพราะว่ายายหนูใช้ไมค์ที่ติดมากับ โทรศัพท์ iPhone สิบสอง Pro นะว่า ไมค์ของมันเนี่ย ถ้าไม่ใช้ไมค์เสริมเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะ ก็ อยากที่จะ เรียนรู้ให้มันเยอะๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอันนี้ที่จะซื้อก็คือเป็นไมค์ที่จะเอาไว้ใช้กับ iPhone นะ ส่วนคอมพิวเตอร์วันนี้ไปดูมา <coughs> ที่ Best Buy เนี่ยไม่มีของ ก็คือเหมือนมันเป็นวันสุดท้ายมัน on sale อยู่คนก็คงจะมาซื้อไปหมดหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะ ลุงก็เลยบอกว่า กลับมาก็มาสั่งออนไลน์ก็ได้ แกก็เลยสั่งออนไลน์ให้ ก็สั่งแต่คอมพิวเตอร์มาอย่างเดียว จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ เป็นแบบ all in one ก็คลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ